Two one action.
Hello. Today I gonna show you a web. Today we here to a night safari. Oh,
This is my friend.
this my friend.
ไหน secret หนู
นี่
มันก็เหมือนสวนสัตว์เชียงใหม่นะนี่ลูก
นกแก้ว
เหมือนสวนสัตว์เชียงใหม่เลยนะ
ใช่สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ไนท์ซาฟารีค่ะ
โอ้ เราจะพาเพื่อนๆไปไหน
เราเพื่อนๆไปข้างในนู้น
โอเค ไปกันเลย
ไปดูไปดูนี่ก่อนไหมคะ จะได้รู้ว่ามันเป็นอะไร
อะไรจ๊ะ
Secret ค่ะ
อ๋อ secret เหรอ โอ้โหนี่ตัวเหมือนตัวเมียเลย ตาสวย
อันนี้เป็นจิราฟอันนี้ด้วย
ๆ โอ้ เป็นเพื่อนกันเหรอครับลูก
ใช่
ปาสุตาในตู้จ้าในหลวงก่อน ไปไปดู
ลิงครับ
ไปไปซื้อตั๋วกัน กี่บาทกะ กี่บาทนะ
ไม่รู้
ไปดูกันเนาะ
อันนี้เป็นลิงครับ
ไหนลูก
ดูสิครับ
อ๋อ โอ้โห ลิงจักจัก
และ
รักจริงๆ
และข้างล่างนี้เป็นช้างครับ
อ๋อ เรานั่งรถ
ข้างล่างนี้เป็นช้าง
เออ
และตรงนี้เป็นหมูป่าดูสิ
เออไหน
ดูตรงนั้น
อ๋อ ใช่โห มันแบบคราวแล้วหนูก็มาเล่นกับเขา
และตรงนี้ก็เป็นหมีครับ
มีครับเหรอ
ดูหน้ามันสิครับ
ไหนคะ โอ้ มันเชิดใส่เรานะ มันบิดหน้าหนีเรานะ เอเลน
จ๋า
หนูจะนั่งรถชมสัตว์หรือว่าหนูจะเดินเหมือนวันนั้นจ๊ะ
ไปรถชมสัตว์ค่ะ
จะนั่งรถเหรอ ห้ามหลับนะ แน่นะ โอเค เราเราจะไม่เดินใช่ไหมครับ
เลยหนูจะให้พ่ออุ้มนะครับ
ไม่ได้
ให้งั้นนั่งรถแรง
ไม่ใช่ มันมันมันไม่ได้เหมือนสวนสัตว์นะลูก สวนสัตว์เรานั่งรถรางเสร็จเราลงแล้วนั่งรางเสร็จอันเนี้ยมันเราจะไม่ได้ลงเราจะนั่งยาวๆเลยนะ ให้หนูเลือกหนูจะเดินรอบๆหรือว่าหนูจะนั่งรถดูสัตว์
รถดูสัตว์
เราไม่ได้เดินแล้วนะ โอเคนะ
มา
อ่า นี่จะไปดึงมือพ่อสิกล้องมันสั่นนะครับลูก ไงเขาตรวจตัวอยู่ นี่มาถึงด้านในแล้วนะคะ บอกเพื่อนซิมาถึงด้านในแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูปลายักษ์กัน
ถึงด้านในแล้ว โอเค
ปลายักษ์อยู่ไหน
ฟังเพลงสิครับ
ฟังเพลงเหรอโห มันเหมือนอยู่ในป่าเอสวาน่าเลยเนาะ ไหนพูด <laughs> เราไปดู นี่ อันนี้คือ
นอก
นี่คือข้างนอกของ Night Safari World
ใช่
Night Safari Night Safari World
น้องชอบพลี
Night Safari เฉยๆนู่น มันจะมีปลาช่อนอเมซอนนะ ตัวเท่าช้างนะ เออนู่นอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวไปพาเพื่อนไปดูซิ ถ้าเราโชคดีนะ เราจะเห็น อันนี้คือด้านหลังของคุณหนูดูซิ อ๋อ คือตอนแรกอะวันนี้เราจะนั่งรถ นั่งรถชม Night Safari ใช่ไหมครับ
ใช่แต่มันไม่ให้
ไม่ได้ไม่ได้ รอบแรกบ่ายสองโมงครึ่ง ตอนเนี้ยกำลังสิบเอ็ดโมงสิบนาที
พอเรามาเช่า
เรามาเช้าเกินไป แล้วเราต้องรออีกสามชั่วโมงครึ่งเนี่ย เราไม่ไหวแล้วเนาะ หนูเองก็บอกว่าหนูเดินก็ได้ เดี๋ยวนี้นี่นี่นี่ป่ายักษ์อเมซอนอยู่ตรงนี้ ไม่รู้จะเจอหรือเปล่านะ
ถ้าเจอนี่โชคดีเลยนะ
เออถ้าเจอนี่โชคดีเลยลูก แสดงว่าเราโชคไม่ดีเราไม่เห็นสักตัวเลย เดี๋ยวเราจะเดินรอบๆนู่นนะนะครับ นู่นเราจะเดินจากตรงนี้ แล้วก็เดิน
หนูไม่ชอบ ป่าอเมซอนเพราะมันดูน่ากลัว
มันตัวใหญ่มาก หนูเคยเห็นแล้วใช่ไหม ตัวใหญ่ๆอ่ะ
เคยเห็นในคลิปหนูแหละและมันอยู่ในบกและมันตาย
มันตาย มัน มันกระโดดขึ้นบกใช่ไหม
ใช่
อ๋อ คลิปที่เขา พวกพ่อเคยดูกับหนูละ
มา
ใช่ ตกปลา ที่เขาซื้อปลามาแล้วเขามาปล่อย
ฮ่าหนูนั่นครับ
ไหนคะ โอ้หงว่าห่านน่ะไปดูกันตรงนู้น
ผม มีมีเพื่อนเพื่อนเขาอยู่นู่นครับ
เดี๋ยวเราเดิน เหรอคะ มันไกลไปเรามองไม่เห็นหรอก เดี๋ยวเราไปอยู่ใกล้ๆให้เพื่อนๆดูเนาะ
เก้ไปทางนู้นครับ
ดูกฎกติกาในการเข้าเยี่ยมชมสวนสัตว์
ให้เราให้เราอาหาร
ไม่ห้ามเอาไก่ไก่ย่าง
ห้ามบอกเฟรนช์ฟรายห้ามเบอร์เกอร์
อ่าใช่ แล้วอย่างอื่นได้ไหมล่ะ
ไม่ได้
อย่างอื่นอย่างกับ อ่า นกย่าง เป็ดย่างอย่างเงี้ย ไม่ใช่ไก่ย่างเขาได้ไหมลูก ไม่ได้ทั้งอย่างใช่ไหม แต่ห้ามเอาอาหารใช่ไหม
ระวังน้ำนะ
ไม่ เขาให้เราอ่ะ เอา เอาเท้าเหยียบก่อน เพราะว่าจะได้ฆ่าเชื้อโรคที่เท้า บางทีเชื้อโรคเนี่ย มันอาจจะมากับเท้าเรา แล้วก็มันไปติดสัตว์ข้างในลูก แล้วสัตว์จะป่วย โอเค เดินให้เดินผ่านเฉยๆลูก ไม่ให้เดินเล่นมา เพื่อนๆรอดูห่านหนูอยู่ เร็ว
โอ้ยเดินเท้า
ๆเร็วๆ <laughs> ยี่นี่ตัวอะไรครับลูก
ดีมือค่ะ
ลีเมอร์เหรอ โหหางมันยาวมากเลยนะ เอ้ยมีตัวจริงอยู่ไหนลูก
นู่นครับพี่ต้นไม้อยู่นั่นครับ
ไหน โอ้อยู่กลางๆแล้วเหรอ
และตัวนี้กำลังหลับอยู่ครับ
ตอนนี้นั่งเฉยๆมีกี่ตัวที่เราเจอมีสองตัว
นั่งไม่หลับ มาดูสิครับผ่านมาแล้วครับ
ไหน ไหนครับ
นั่นครับ
โอ้ห่านแล้วว่าหงส์
อุ้ย
หงส์มากกว่ามั้งไม่ใช่ห่านลูก
นั่น มอมันอยู่นั่นอ่ะ
โอ้ตั้งหลายตัวเลยพ่อนึกว่ามีตัวเดียวลีเมอร์
ใช่เราคิดว่าเรามีสองตัวด้วย
มันมีกี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ตัวแน่ๆเลย
หนึ่งสองสามสี่ และอีกตัวหนึ่งอยู่บนต้นไม้อีกตัวหนึ่งห้าด้วย
อ๋อ เข้าใช่โหน่ารักจังเลยหางมันสวยมากเลยนะ มันกระโดดเก่งเลยมันกระโดดเหมือนกระรอกเลย
โอ้ พ่อและอีกตัวหนึ่งหก ตัว
โอ้เยอะเลยเต็มเลย
หกตัวอยู่ปีตัวไม้อยู่นั่นนะครับ
ครับ
โอ้ยกระโดดแล้ว หางกำลังว่ายไปครับ ว่ายไปว่ายมา
ไม่ใช่ห่านเพราะมันเป็นหงส์นะลูก เอา เสียหมด หงส์ก็เป็นห่าน อันนี้คืออะไรลูก
หงดำค่ะ
หงส์ดำใช่ไหม
ในทางมันเหมือนเป็ดเลยค่ะ
หงส์ดำกับหงส์ขาวเท้ามันเหมือนเป็ดหนูมันก็ตระกูลเดียวกันนั่นแหละ
โอ้ยดูสิ ดูสิ
นี่ตัวอะไร
โอ้โห
อันนี้อะไรดูสิ
โอ้ย
เฮ้ยเหมือนหน้าเหมือนลิงเลย
อ๋อ
ลีเมอร์
ลีเมอร์มา
ลีเมอร์ลัฟ
ลีเมอร์
ลีเมอร์ลัฟ
อ๋อตัวนั้นสิ
แล้วตะกี้ตัวอะไรลูกที่เราเห็นตะกี้ก็ลีเมอร์เหมือนกันเหรอ
เฉย
ลีเมอร์ลัฟมันเป็นลีเมอร์เหมือนกันแต่คนละสายพันธุ์กับตัวตะกี้
มันรับ มันมีรับแต่อันนั้นเป็นลีเมอร์
Black and white
ลีเมอร์
รับ
พ่อ
รับเฟอร์ลีเมอร์จ้ะ
พ่อคะ หงดำมาอยู่กับหงขาว
ใช่หูหงหลายตัวเลย
พ่อว่าดูหงดำสิมาอยู่กับ
ไหน เห็นแล้วหงอะคอมันจะยาวสวย
หงขาว พ่อ หงตัวขาวจะมาหาเพื่อนและ
อ่ามัน
อีกหงอีกตัวนึงจะมาหาหงขาว
แล้วแล้วมันทำปีกอย่างนั้นนะทำไมมันสยายปีกอย่างนั้นนะลูก เฮ้ยมันร้องดังแงงแงงด้วย
มัน
อันนั้นมันนอนแผ่สองสลึงเลย
พ่อมันว่ายน้ำ
ไหนไหนไหน เออที่หนูว่าหนูอยากเห็นเขาว่ายน้ำใช่ไหมนี่เขาว่ายน้ำได้
โอ้มีปลาด้วยมีปลาให้เขาจับกินด้วย
มีปลาตามเขาด้วยเหรอเขาไม่กินปลามั้งลูก เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะไปทางนู้นแล้วมันนี่ตรงนี้สิ มันจะโผล่หัวออกมาแล้ว เงียบเงียบเลย ไม่มามันไปเนอะมันกลับไปที่เดิม มันกลับไปที่เดิม
กินน้ำ
ไม่มันมันกิน
มัน มันกินผัก
<laughs>
ได้นะ
อะไรลูก
อันนั้นน่ะหงเอา หงเอาผักตัวเองให้
ไม่อะไรครับ
ให้ปลา
จริงเหรอ โอ้ใช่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 ดูสิเขาเอาผักป้อนปลาเหรอลูก
โอ้ หนูไม่เคยเห็นนั่นมาก่อนเลย
โอ้ย
โอ้
เขาใจดีมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่
ดูสิ
โอ้ยปลาไปรุมห่านหมดเลยโอ้ไม่ใช่หง
<laughs> โอ้ เรียกมันคูพ่อด้วย มาขู่เลยแกขู่อ่ะ
พ่อพ่อมานี่ ลองใช้ตัวลองใช้ให้ตัวนั้น
อ๋อมันไม่ มันไม่ได้ขู่หรอกเห็นไหมมันขู่ไหม
พ่อพ่อมาดูนี่สิ พ่อมาดูนี่สิพ่อ
เดี๋ยวก่อนพ่อมาดูเต่านี้น้อยนี่ก่อนเต่ายักษ์ จ้าลูก
เสือขาว
ดูแน่นี่นายดูนี่จำเป็นเลย ไหน สิงโตหรือว่าเสือ
เสือขา
มันแยกกันยังไงว่าสิงโตกับเสือลูก
ว เห็นไหมครับเดี๋ยวซูมให้ดูครับ หอกค่อยซูมให้ดูยังไง
ไอ้กล้องเราซูมไม่ได้กล้องตัวนี้ซูมไม่ได้ลูก
โอเคซูมไม่ได้ครับ
เดี๋ยวพ่อจะครอปตอนตัดต่อวิดีโอให้เพื่อนๆเห็นเอง หนูถ่ายให้มันตรงกับ เสือแล้วกัน
มันจะมานะครับ
ฮัลโหล แมวยักษ์หรือเปล่าเหมือนแมวยักษ์หรือเปล่า
มันน่าจะไม่ใช่แมวนะ เราอยากได้ยินเขาร้อง
ฮะ
อยากได้ยินเขา
ทำหน้าสิอ่ะร้องไงนะ <laughs> ผีอะเนี่ย
กิน
พ่อเห็นมันเดินไปเดินมามันทำอะไรนะหนู
หาอาหารกิน
ไม่เห็นมีอะไรให้มันกินเลยเพราะว่าเห็นมันเดินตั้งแต่เช้าล่ะเดินไปเดินมาเดินไปเดินมาอยู่นั่นแหละ
โมโปประตูหน้า
โอ้ย อ่ะ เออมันเดินไปไหน ถามเขาสิ
วันนั้น วันนั้นเดินไปไหน
เราพูดเป็นภาษาอังกฤษดิ
เดินไปไหนครับ
ภาษาอังกฤษพูดว่าไงนะ
เขาบอกว่าจะเดินไปหากิน
ไม่ใช่บางทีเขาอาจจะฟังภาษาอังกฤษรู้เรื่องก็ได้ลองพูดดังๆสิ
อ้าวไม่อ่ะ อืม
นี่มันจะตกแล้วนะ
น่ากลัว
น่ากลัวอยู่คืออย่างนั้น ตัวมันเริ่มเลยดูสิลงก่อน
อยากให้เขา
จะเรื่องล้อ หลับอยู่ตามอย่างนั้นน่ะตามอยู่ตรงบนหัวเลย อะไรอยู่ตาอยู่บนหัว
พ่อทุกคน
จ๊ะ อะไร แมงอะไรนะ
น้องฟลามิงโก้
เออ
ดูสิ
ไม่ใช่นกยูง
ฟลามิงโก้
ไม่ใช่นกมันก็นกยูง
มันจริงเหรอ
นกยูงมันหลุดมาเหรอมันมัดขาหรือเปล่า เฮ้ยมันตั้งหลายตัว
อ๋อ
เขาเขาชินกับเรามากเลยอ่ะ นี่นี่นี่ลิน นี่เขาบอกว่านกยูง กรุณาอย่าเข้าใกล้นกยูงนี่เป็นนกยูงลูก นี่นี่นี่ มันอาจจะกลัวก็ได้ถ้ามันเราเข้าใกล้เขาอ่ะ
มันไปแล้ว แต่ช้ามากเลย
ข้างล่างนี่อีกตัวหนึ่งนะ
พ่อจ๋าพ่อ พ่อ
ครับ
ดูไงกินมดแล้วว่า
ไปสิไปเพื่อนไปดูป่ะ
หมูตอนนั้นที่
แมงมดอยู่ไหน มันเหมือนช้างเลย มีสองตัวมีอยู่ตรงนู้นไปไปดูใกล้ๆไปดูใกล้ๆกัน
ตอนนั้นตอนนั้นมันอยู่ตรงหูแล้วมันวิ่งปุ๊บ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 เร็วๆเลย
ใช่ไล่ที่มันอืนกระลึกกระลึกนะเราก็ตกใจเลยนะครั้งก่อนอ่ะ
ฮัลโหลเจ้าช้างมัน
มันเป็นแมงกินมดเฉยๆดูนี่
มาดูดิ
ลินตัวอ้วนมากเลย
พ่อจ๋ามาดูแม่
ไหน
นั่น
พอเห็นแล้ว โอ้เหมือนช้างเลยนะลูกเนาะ
ใช่ มันช้าง
<laughs> แมงกินมด มันหลับอยู่ จ๋า อะไรลูก
เรากี้มันจุกกันแบบนี้
มันจูบกันเหรอมันทำให้รูปหัวใจหรือเปล่า
มันทำแบบนี้
<laughs> นกฟลามิงโก้ฟลามิงกี้ นกฟลามิงกี้ฟลามิงโก้
ตามันสีเหลืองหมดเลยพ่อ
ใช่อุ้ยน่ารักฮะตามเป็นสีเหลืองเหรอไม่ใช่ ขาเขานี่ โอ้เท้าเท้าเหมือนอะไร
เป็ด
เท้าเหมือนเป็ดเลยเหรอ <laughs> ไปไหนต่อ
ไปทางนู้นค่ะ
เดี๋ยวพาเพื่อนดูนกยูงที่ขนสวยมากเลย นกยูงนี่อยู่กับเราเลยนะมันเป็นสัตว์ป่าสงวนคุ้มครองหรือเปล่า เราอยากเห็นตอนเขาลำแพนจังเลยอ่ะดูสิ เพื่อนเห็นไหม
เขายังเห็นตอนเขา
ตอนเขาลำเหรอ
ใช่ เขาเป็นคนของเรามากเลยอ่ะ
นี่ไงลูก ว้าว หางเขาสวยมากเลย ใช่ไหมหางเขาสวยมากเลยใช่ไหมลูก
ชอบเขามาก
ไหนมองมองหน้ามองมองหน้าหนูเลยสิ
อ๋อน่ารักมาก
นาคน้อยอยู่ไหนลูก อยู่ตรงนู้นเหรอ โอ้กี่ตัวนี่สองตัว มันจะเหม็นหน่อยนะน้ำนาคมันจะเหม็นคาวใช่ไหมลูก กินกินเป็นไงบ้างที่นี่ กินดีเหรอ
พ่อพ่อลองดมสิ
จมูกพ่อไม่ค่อยดี
พ่อลองกินมันบอกสิ
อ๋อ
กินมันบอกแล้ว
กินเหมือนดอกเลยเหรอ มาเป็นไงนะลูก ทำอย่างนั้นเหรอไปละ เมียแคทอยู่ข้างในนู่น
เร็ว
มันเป็นแมงอะไรลูก
คาปิบาร่าพ่อ
มันเป็นแมวหรือเปล่า
ไม่ใช่คาปิบาร่า
เป็นตระกูลอะไร
คาปิบาร่า
เป็นหนูยักษ์
คาปิบาร่า
ใช่ แล้วอ่านดูสิ
ลองอ่านดูสิคาปิบาร่า
คาพี
บาร่า
บาล่า
คาปิบาร่า
ลิน สมเสร็จ
ขอดูหน่อย
นี่ น่ารักจัง หนูลินว่าหน้าหน้าเหมือนอะไรนะ หน้าเหมือนจมูก
ขอดูหน่อย
ไปดูสิขึ้นไปเลย
จับ
ขึ้นเลยขึ้นไป
เฮ้ย ต้องสึก
เดี๋ยวนี้มันหน้าเขาเหมือนจมูก อุ้ย มันจะตกใส่เขาแน่ จะกินหนูหรือเปล่า
น้องจ้า
<laughs>
สงสัยหน้าเหมือนกวางมากเลย หน้าเหมือนกวางของมึงจมูก ปากมันเหมือนจมูกด้วยอ่ะ
จะเหมือนจมูกเหรอ
ใช่ เดินนั่นทำให้หนูร้อนมาก
นี่เสือจากัวมันแลบลิ้นใส่ลูก มันแลบแลบลิ้นใส่มันสิ
มันเข้าออกแบบเนี้ย
<laughs> มันร้อนมั้งลูก
เอ้ยมันเลียมันเลียมือเขาอ่ะ
มันเลียมือตัวเองเหรอ
เหมือนแมวเลยเลียมือตัวเองอ่ะ
เออเขาก็ว่าเสือนะคล้ายๆแมวนะ แมวตัวใหญ่ นี่ มันตูดมัน เฮ้ย มันเริ่มเลย
มีคนอยู่ไหม
นี่ สิบเอ็ดโมงถึงหกโมงเย็น อุ้ยหนาวเลย นี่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  ไฮยีน่า ไอตัวไฮยีน่าที่หนูชอบไง มันน่ารักจริงๆด้วย ใช่ไหม ไฮยีน่า นี่ ไฮยีน่าลายแถบ หลับอยู่เลย มันน่ากลัวนี่ทำไมมันน่ารัก เสือดำ
พ่อพ่อมาดูนี่ เสือบอม
โอ้เสือปลอมน่ารักจังเสือขาว ถ่ายพ่อหน่อย
กดนะพ่อจับมือหน่อย
นี่ว่าท่านเห็นพ่อได้ไงล่ะ
พ่อนั่นนั่นนะ
นี่ไง ตัวเริ่มเลยดูสิ สองตัว อะไรลูก
มัน
สิงโตผู้หญิง นี่คือสิงโตผู้หญิง
ไม่มี
ไม่มี ไปดูนี่สิ
มันหนาไม่เดี๋ยวมันจะคู
นี่ก่อนมานี่ก่อน ไอ้ขี้กลัว ไอ้ขี้กลัวเออกลัวไปไหนก็ติดพ่อ อันนี้ ที่เขาแสดงโชว์ไงลูกตัวเนี้ย เห็นไหม
มันหนาเนี่ยไม่ใช่เหรอ
นี่ไม่มีอะไรเลยนอนหลับนอนหลับ
ไม่ไม่เนี่ย
หลับทั้งตัวนึงนี่ตัวปลอม นี่ตัวปลอมลูก
ไม่
ปลอมโอ้ยมันดิ้นแล้ว
จริง
<laughs> แต่จริง
มันไม่มีตัวที่เหมือนผมเลย
Two thousand years later.
จะไปไหนกันฮะจะพาตากับยายไปไหน
ทำโมหนู
ไปไหน
แต่ทำโมหนูรู้สึก
โอ้ยสบายเลยนั่งพุงตาทำด้วย <laughs> สวัสดีค่ะสวยๆดิ
สวยมาก
หนูรอรับบัตรคืนได้หรอ แล้วก็พ่อไป
ไปดูน้องเอวาขวามือได้นะคะ
ครับ
เรียบร้อยค่ะคนสวยค่ะ
เป็นรู
ไม่รู้
ไวมาก
เราอยู่ตรงนี้เนี่ย
เออลูกแก้วเนาะ เนี่ย
มันมันนอนว่ายน้ำเลยอ่ะ
เออใช่มันเอาขาไว้ข้างหลังใช่ไหม เล็บมันยาวมากเลยลูกเล็บนิ้วแต่ละนิ้วนี่มันยาว เท่ากันเลย เอาไอติมเข้าไปได้ไหมลูก แล้วที่หนูบอกว่าได้
เขานี่ไงไก่
เดี๋ยวมันก็
ห้ามเอาอะไรนะตาทำบอกว่าไก่ย่าง
แล้วอันนี้
เฟรนช์ฟราย
เป็นนี่เบอร์เกอร์
แฮมเบอร์เกอร์เขาห้ามเอาไก่ย่างเฟรนช์ฟรายและแฮมเบอร์เกอร์เข้าไปป่ะไอติมน่าจะเข้าไปได้นะ ไปได้ได้ไหม
ของเป็นน้ำ
ไม่เพราะเดี๋ยวมันจะละลาย
มันเป็น
หนูกลัวแมงข้างในจะแย่งหนูเหรอ
เขาเลยไม่ให้เขาไป
อ๋อกลัวจะแย่งกับอาหารเราไหมเหรอคะ
เขาน่าจะคิดว่าเป็นผักโออะไรก็ได้
อืม
ใช่เดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูไปดูสะพาย
ลงได้กันลงได้ย้ายลงได้
จับได้จับได้มันไม่กลัวหรอก
อืม
หนูจับได้อย่างเดียว ลงที่มันลงไม่ต้อง
<laughs> ลงได้ยายเพิ่นบอกว่าอย่างฮะ ห้ามเอามือใส่ปากมันนะ <laughs> ชอบ
ไม่ต้องไม่ต้องกลัวยาย ยายไม่ต้องกลัวยายก็ลงทางนี้แล้วก็มาทางนี้กับหนูสิ
อืม ยายไม่โซนเหมือนหนูหรอก <laughs>
เดี๋ยวหนูพายายขึ้นมา ใช่ไหม คุณสมเสร็จ
ดูหน้าเขาสิ หน้าเขาแหลมแหลม
คุณสมเสร็จ
หนูว่าจมหัวหมูหัวเขาเป็นอะไรนะ
จมูก
หัวเขาเป็นจมูกเลยใช่ไหม จมูกกับหัวเหมือนกันเลย
มันน่าจะลงดอยและขึ้นดอย
อืม
มันก็เลยทำอ่ะ
ใช่ดูเท้าเขาสิกีบเท้าเขาสิ
มันน่าจะลงดอยและขึ้นดอยอ่ะโทรศัพท์มันก็เลยทำแบบนั้นอ่ะพ่อ
อืม อ๋อ
มันอยู่ในมันอยู่ในรู
นู่นไหนอ่ะ
อยู่นั่น
เออ
ใช่
เดินไปเดินมานี่แหละ ว้ายตัวใหญ่
เมียว
มันจะไปแล้วแล้ว
เอ๋อ เอ๋อ
เ
มันเดินไปเดินมาแถวนี้แหละลูกนั่งรอมา
ไหนอ่ะ
เดี๋ยวมันก็มาอีกลูก ไฮยีน่าหมาป่าไฮยีน่า
ไง
โอ้ยเสือ
มันย้ายมา พ่อ จ๋า พ่อจ๋าพ่อพ่อของ เสือตัวน้อยเป็นไฮยีน่าและพ่อเขาย้ายมาตรงนี้
อืม
อ๋ออีกแล้วเหรอ
อืม
หนูเอามือไปโดนหนูไม่
หนูเอามือไปกดกากบาทนะลูก
ฮะ เปิดกระบอกมา
โอเค ดูต่อสิตรงไหนต่อ
อ๋ออันนี้พี่
หลับ เสือโคร่ง
โอเค
อะไรลูก โอ้โหสิงโต นี่คือสิงโต นะฮะ นี่สิงโตตัวเมียตัวเมีย สิงโตขาว สิงโตขาวเฮ้ยสิงโต
โอ้ อันนี้ตัวใหญ่เบ้อเลย
<laughs> หลายถ่ายรูปนะฮะ สิงโตไม่พูดแล้วแม่สิงโตแต้ตัวใหญ่อะฮะ นะฮะ